สวัสดีครับ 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 สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีชาวเกมทุกคนเลย เอาขอเสียงดังหน่อยเร็ว ใครใครที่เคยถูกทิ้ง ก็จะรู้ว่ามันไม่สนุก เดินคนเดียวมันเหงาจะนั่งจะลุก ดูจะลังเลไม่ค่อยมั่นใจ ถึงไม่มีใครรักก็ไม่อยากจะคิดจะพาอกไม่ได้มีไว้หักต้องหากันไปเอ้า ขอใครสักคนเธอฟ้า ช่วยส่งลงมารักกันจริงๆได้ไหม ช่วยแบกเอาความเหงาไป ให้ไกลไกล จากใจจะได้ไม่เหงาสักที โปรดเมตตาขอใครสักคนเธอฟ้า ช่วยส่งลงมารักกันจริงๆสักที จะดูแลเขาให้ดี ให้เต็มที่ ตอบแทนคนที่มันเหงาสักที ขอบคุณมากนะ เขาเล่นเกมมาเสร็จหรือยังฮะเดี๋ยวรบกวนสมาธินะฮะ เฮ้ เย่ ใครใครที่เคยถูกทิ้ง ให้ช่วยยกมือขึ้นให้ดูหน่อย คนที่ดูน่ารักมีไม่น้อย อย่าปล่อยให้คอยคอยเรื่อยไปอีกเลย ที่ไม่มีใครรักก็ไม่อยากจะคิดจะมาอกไม่ได้มีไว้หักอกตก เฮ้ ขอใครสักคนเธอฟ้า ช่วยส่งลงมารักกันจริงๆได้ไหม ช่วยแบกเอาความเหงาไป ให้ไกลไกล จากใจจะได้ไม่เหงาสักที โปรดเมตตาขอใครสักคนเธอฟ้า ช่วยส่งลงมารักกันจริงๆสักที จะดูแลเขาให้ดี ให้เต็มที่ ตอบแทนคนที่มันเหงาสักที ให้ใครมารัก อย ขอบคุณมากสำหรับเสียงกรี๊ดนะฮะขอบคุณมากเลยฮะ เย้ ให้ใครมารักหน่อย โอ้โหเกมเพิ่งเล่นเสร็จแล้วพอดีนะฮะเดี๋ยวขอเล่นซะหน่อยนะครับ ให้ใครมารักหน่อย ช่วยด้วยตัวนะฮะ เย้ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้นะฮะสวัสดีชาวเกมทุกคนและเด็กน้อยลูกเด็กเล็กแดงทุกคนนะฮะวันนี้สวัสดีชาวต่างประเทศด้วยว่าจะมาจาก ประเทศมาเล มาจากอะไรนะฟิลิปปินส์มาไหมฮะหลายประเทศอยู่นะฮะก็ขอยินดีต้อนรับครับ Go to Thailand นะฮะ <laughs> เมื่อกี้เขาเล่นเกมกันไปเสร็จเรียบร้อยแล้วขอแสดงความยินดีด้วยแล้วกันนะฮะใครชนะใครแพ้ผมยังไม่รู้เลยนะฮะตอนนี้นะฮะก็อ่ะฝากไว้สักนิดนึงแล้วกันนะฮะสำหรับน้องๆตัวเล็กๆลูกเด็กเล็กแดงทั้งหลายนะฮะที่ยังไม่มีรายได้นะฮะถ้าคิดจะเล่นเกมนะฮะอย่าให้เสียการเรียนนะฮะนิดนึงนะฮะดูแลตัวเองหน่อยนะฮะไม่รักตัวเองรักพ่อแม่ก็ยังดีนะฮะ